เรื่องไอ้หนู ตามมาตามมาตามมาใครเร็วกว่าได้กินเอาวิ่งเข้าวิ่งเข้าวู้ฮู้ฮ่าฮ่า หนูมีชื่อว่าหนูครับอายุเจ็ดปีครอบครัวของหนูนั่นเหรอเอาเสร็จแล้วครับไม่เจ็บเลยเห็นไหม โอ้เจ็บโคตร คุณพ่อของหนูเป็นหมอฟันของกรมทหารครับส่วนคุณแม่ทำงานที่โรงพิมพ์ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแม้จะไม่ค่อยชอบพ่อสักเท่าไหร่แต่ทั้งสองคนก็แต่งงานกันจนได้จนทั้งสองมีพยานรักด้วยกันว่าไงไอ้หนูลูกพ่อและแล้วหนูก็ลืมตาดูโลกยังไงจ๊ะยายหนูของแม่พ่อผิดหวังนิดหน่อยที่ได้ลูกสาวแต่ว่าหนูลูกพ่อนี่ไงจัมโบ้เอเท่ไหมล่ะจ้าเอาจ้าเอาเท่ยายหนูลูกแม่มาเล่นกับแม่ดีกว่ามีตุ๊กตาบูบีด้วยฟิว เพราะพ่อเลี้ยงดูมาแบบเด็กผู้ชายก็เลยได้เล่นอะไรอะไรแบบเด็กผู้ชายบรึน วิชาดาบสายฟ้าย่าเรื่องของหนูมันก็มีมาแบบนี้ล่ะครับเจ้าขาววันนี้ไปจับปลากันดีกว่าแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องไปโรงเรียน อนุบาลหมูน้อย วันนี้มีเพื่อนใหม่มาหนึ่งคนทุกคนกล่าวต้อนรับสิจ๊ะ สวัสดีจ้าโรงเรียนนี้น่าเบื่อชะมัดเล่นกับเจ้าขาวยังหนุกกว่าอีก ฮิฮิ เฮ้ยหนังสือการ์ตูนนี่นาขอฉันอ่านด้วยดีอ๋อ ไม่ได้ไม่ได้หนังสือของฉันทำไมต้องให้เธออ่านด้วยล่ะเดี๋ยวแยบหมด ชะไม่อยากอ่านนักหรอกโถเอ้ย วันนี้ฉันไปเล่นกับแกไม่ได้หรอกเจ้าขาวเอาไว้เลิกเรียนนะ ลูกหมาของเธอเหรอขขขอฉันอุ้มหน่อยได้ไหมอ่ะไม่ได้งงั้นเหรอ ที่บ้านนายเขาไม่เลี้ยงหมากันหรือไง ฮ่าฉันน่ะเป็นโรคภูมิแพ้แถมร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงคุณแม่ก็เลยไม่ให้เล่นกับใครแล้วก็ห้ามเข้าใกล้สัตว์เพราะกลัวจะไปติดเชื้อโรคเข้าไปตีเล็กอย่าไปใกล้มัน ไปไปชิวชิวเจ้าแมวบ้าไป จะมีก็แต่การ์ตูนนี่แหละที่เป็นเพื่อนอืมนายจะเล่นกับเจ้าขาวก็ได้นะฮะจริงเหรอแต่นายต้องให้ฉันยืมการ์ตูนอ่านตตตตกลง งำงำงำไอ้หนูนั่นเหรอเด็กใหม่ใช่ฮะลูกพี่ท่าทางมันห้าวไม่ใช่เล่นเลยแบบนี้ต้องสั่งสอนมันหน่อยซะแล้วจะได้รู้ว่าใครใหญ่นั่นมันผู้หญิงนะลูกพี่แบบนี้สิฟะสนุกดีฮ่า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 เอ็งไปเตรียมของมาให้ข้าไอ้เหยินฮ่าฮ่า ฉันวิ่งเร็วกว่านั่นไงมาโน่นแล้วทำให้ดูเป็นอุบัติเหตุสินะใช่แล้วจัดไปโลดตรงเป้าเพงเสร็จแน่ เฮ้ยเกือบไปแล้วรอด้วยเฮ้ยพลาดเป้าวะ ใครบอกว่าพลาดโดนหัวครูเต็มๆเลยหากครูใหญ่โนเลยอืมพอแกแท้ๆไอ้หนู สามวันต่อมาผีเสื้อผีเสื้อรอด้วย วันนี้เจ้าขาวยังไม่มาอีกนะ เดี๋ยวก็มาหน้าตีเล็ก คิดถึงเจ้าขาวหรือ พวกพวกมันทำอะไรเจ้าขาว ทำไงดีล่ะหนู ใจเย็นใจเย็นก่อน ฮ่าฮ่าถ้าอยากเจอเจ้าขาวแล้วก็ตามมา ถึงแล้วถึงแล้ว เจ้าขาว ฉันพาพวกมันมาแล้ว เอาไงต่อ ดีมาก เอ็งถือเชือกนี้ไว้แทนข้าทีดิ ปล่อยเจ้าขาวเดี๋ยวนี้นะ ถ้าแกไม่ยอมให้ฉันอัดดีๆ ฉันจะให้เจ้าเหยินปล่อยเชือกนั้นซะ ช่างกล้าดีจริงๆ ตัวแค่เนี้ย จะบอกอะไรให้นะฮึถ้าทำตัวดีๆ ให้อัดอย่างเรียบร้อย จะปล่อยมันให้ เจ้าบ้านั่นขี้โกงนี่นา แบบนี้เจ้าหนูจะสู้ก็สู้ไม่ได้ แล้วเราจะไปทำอะไรได้ ฮ่าฮ่าสนุกจริงๆเว้ย เราเราอยากเข้มแข็งเหมือนกับทาซาน เฮ้ยทำไมแกอึดนักฮะ ล้มสักทีสิฟะ ฉัน ฉันไม่แพ้ให้คนอย่างแกหรอก เจ็บขนาดนี้ยังกล้าปากดี ฉันจะอัดให้แก พูดไม่ออกเลยไอ้หนูโหยโอ ใครใครมาโฮ ทาซานมาแล้วจ้า ตีเล็ก ฮ่า ฮึบ เจ้าขาวปลอดภัยแล้วหนู เก่งมากตีเล็ก จะมีประโยชน์อะไร จะยืนแทบไม่อยู่ จะมีแรงมาสู้ ยังไงยังไงผู้ชายนะ ก็เข้มแข็งกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว เจ้าโบ แกเข้าใจผิดซะแล้ว ฮะจะบอกให้ ความเข้มแข็งน่ะ มันอยู่ที่หัวใจต่างหาก ถูกแล้วครับ ความเข้มแข็งของคนเราไม่สามารถวัดจากรูปกายภายนอกได้ จบครับ